ก่อนที่จะไปรับชม gameplay ของคลิปนี้ ผมฝากรบกวนกดไลค์กด sub เพื่อเป็นการให้กำลังใจผมในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ เจอ deck อะไรเอ่ย กิราติน่า เดี๋ยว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  เจอ deck เหมือนกันเฉย โอเคครับใช้โปเกบอลก่อน จะได้วัดไปเลยใครของจริง ลงกิราติน่าไปครับ แล้วก็ติดผ้าคลุม ไปแล้วก็เพิ่มจี้ให้ตัวเองครับ ดูดิเขาจะได้เหมือนเราทุกอย่างไหม อ่าฮะ ติดจี้ให้กิราติน่าครับ เพิ่มจี้ต่อ เป็นเซเลติน่าไหม ใช่ไหม เป็นคิมแกนว่ะ ผมติดจี้ให้เซเลติน่าแล้วก็เพิ่มจี้ให้กิราติน่า ผมว่าเดี๋ยวผมต้องเอากิราติน่าขึ้นไปตีเลย เชลีฟ แล้วก็ติดจี้ให้เซเลสติน่า ถอยมา เอากิราติน่าขึ้นไป ตีเลยครับ คือทำอะไรไม่ได้เนาะก็ต้องตีอ่ะ อ่าฮะ ไม่ยอมเอากิราติน่าตีเลยนะ คือจะ discard ผมไง โอ้โห ไม่เป็นไรครับ เรามีกุสมาอยู่เนาะ หายไปเลยห้าใบ ใช้โปเกบอลครับ โอเค เนคอสมามาละ ลงไปครับ แล้วก็ติดจี้ให้เนคอสมา ใช้กุสมาครับ ตีไปเลย ยังไงเขาก็ one hit เราไม่ตาย นอกจากเขามีซาบิน่าเนาะ เพราะผมต้องเอาเนคอสมาขึ้นไปอยู่ละ ถึงเขาถอยไปเราเรามีลูซามีนอยู่เนาะ ยังไงเพิ่มจี้ให้เนคอสมาได้ ติดจี้ไปครับ โอเค ใช้ลูซามีน ก็ตีไปเลยครับ พลิกวิกฤตให้เป็นโอกาส โอเคครับ จบไปแล้วครับ ตาแรกไป ตาสองเลย จี้พลังจิตเหรอ เล่นเหมือนกันอีกห้าเลยนะ เป็นหมากับกิราติน่า ใช้โปเกบอลครับ ลงกิราติน่าไปครับ เดี๋ยวก็เพิ่มจี้ให้ตัวเอง ดูดิอีกใบเป็นตัวอะไร เขาจะลงไหมเถอะ อือฮะ ตีแค่ยี่สิบพอเพื่อน โอเค ลงไปก่อนครับ แล้วก็ติดจี้ให้กิราติน่า ผมถอยดีกว่า แล้วก็เอาตัวนี้ขึ้นไป แล้วก็เพิ่มจี้ให้กิราติน่า ก็คือผมลุ้นให้เขามีไซรัสไปเลยเนาะ ก็คือให้เขาเสียการ์ดไปเลย ถ้าเขาจะตี อ่ะ ไม่น่ามี ใบล่างสองเขาไม่ขึ้นมือ เขาเลยต้องใช้การ์ดเทรนเนอร์หา อือหือ เฮ้ยผมลืมคิดไปเลยมีการ์ดใบเนี้ย อ่ะเอาขึ้นไป จบจบ อ่ะอยากตีก็ตี แล้วก็เอากิราติน่าขึ้นไปครับ ตีไป อือหือ เสียหมดเลยการ์ด โอ้โห การ์ดในมือตะกี้สวยมากเลยนะ ลงเนคอสมาไป แล้วก็ติดจี้ให้เนคอสมา กิราติน่าตีไปครับ เขามีเวลาอีก turn หนึ่งเนาะ ติดจี้ให้เนคอสมาครับ แล้วก็ลงเนคอสมาอีกใบไป แล้วก็เอากิราติน่าถอย ผมไม่ใช้รีบเนาะ เพิ่มจี้ให้กิราติน่าไปครับ อ่ะเขาตีเลือดเขาเหลือร้อยสามสิบ แล้วผมก็ใช้รีบได้ อยู่ที่เขาจะตีไหม ตีชัวร์แบบนี้ ตีไหม โอเค ติดจี้ให้กิราติน่าครับ อ่ะสับขาหลอกเขาหน่อย สับขาหลอก แน่จริงไม่ต้องใช้รีบก็ได้เนี่ย ถอยไปครับ กิราติน่าขึ้นไป ขอตีหน่อย <laughs> ไม่ให้ตี ไป ตาสุดท้ายเลย ตาที่สามครับ Fighting จะเป็นตัวอะไรเอ่ย เมียดเหรอ เล่นกับตัวอะไร ติดผ้าคลุมให้เกราติน่าก่อน แล้วก็เพิ่มจี้ให้ตัวเอง โอ้โห สายปั่นมันเนี่ย โอเค ขอบคุณมาก ไอ้การ์ดสวนเนี่ยเนี่ย ผมว่าเขาเล่นเด็กแบบกวนตีนแน่ ทรงแบบนี้ โอ้โห อย่าขอร้อง อย่าเพื่อน แย่จัด ใช้โปเกบอลครับ โปรเฟสเซอร์อีกที ลงไปแล้วก็ลงหน่อยเนคอสมาตาม ติดจี้ให้เกราติน่าครับ เราเร่งตีดีกว่า เพราะในจี้ต่อไปก็เป็นจี้พลังจิต โคตรแย่ อ่ะฮะ โอ้ยกิตาติน่านี้มาตลอดเลยนะ Professor ไปครับ อ่าผมติดจี้ให้เนคอสมาเลยวะแล้วก็เพิ่มจี้ให้กิราติน่า กลัวมากเลยเนี่ย นั่นไงมาละ โอ้โห หยุดเถอะเอาจริง อย่าขอร้อง ก็เกินไปพี่ เอาผมตีไงเนี่ย อ่ะติดจี้ไป ถอยมาเอาเซเลสติน่าขึ้นไป ลงคิราติน่าครับ อ่ะลงไปอีกไหม แล้วก็เพิ่มจี้ให้คิราติน่า มาเต็มที่ มามา จะทำอะไรก็ทำ อีกใบเป็น EX ชัวร์ ไม่งั้นเขาจะไม่มีตัวทำ damage อะ โอ้ ปวดหัว เจอแบบนี้ปวดหัวจริง โอเค ติดจี้ให้เนคอสมาครับ แล้วก็ใช้ ability เอาเนคอสมาขึ้นไป ใช้ดอน แล้วก็เอาจี้ของกิตาติน่ามาให้เนคอสมาครับ ตีไปเลย ด้วยความแค้น อ่าไปดิสไป คนละห้าใบ ดวงเขาก็ดีเกินเอาจริง ใช้โปเกบอลครับ โอเค ผมเช็คก่อน ลงเซเลสติน่าไปอีกใบครับ แล้วใช้ ability นะเอาใบนี้ขึ้นไปครับ ติดจี้ให้กิราติน่าแล้วก็เพิ่มจี้ไปครับ เพราะเรามีการ์ดอาริมาอยู่แล้วเนาะ มันเป็น normal ด้วยเราก็เอาการ์ดขึ้นมือได้ เอาไปขึ้นไป ตีไหม กวนตีนเหลือเกินเนี่ยเด็กเนี่ย แล้วก็ติดจี้ให้กิราติน่าครับ ผมเช็คก่อน เขาจะใส่ไซรัสมาไหมเถอะ ไม่ดิถ้าใส่เขาต้องใช้ตั้งแต่ตะกี้เนาะ เพราะเขาไม่น่ามีละ ผมใช้อาริมาไปเลยดีกว่า อืมขึ้นไป เพิ่มจี้ให้กิราติน่าครับ อ่าการ์ดหมดแล้วนะ กดยอมแพ้เองทนไม่ไหวเป็นไง กวนตีนเหลือเกินเด็กนี้ โอเคครับก็จบไปแล้วเนาะเนคอสมาอีเวนต์เนาะที่เพิ่งมีอีเวนต์เข้ามาวันนี้เนาะผมก็ลองเอากิราติน่ากับเซเลติน่ามาเล่นคู่กับเนคอสมาเนาะก็เล่นได้นะผมว่าแต่ไม่แนะนำเอาไปเล่น rank เพราะผมรู้สึกว่ามัน set board ค่อนข้างยากอะ่ะมันเล่นยากก็เพราะการที่มี pokemon ใช้ สอง จี้อ่ะมันเล่นยากกันแล้วครับสำหรับผมเนาะก็เอามาเล่นขำๆได้ในโหมดทั่วไปเนาะใน rank นี้ผมไม่แนะนำเล่น deck อื่นดีกว่าเอาไว้ไต่ rank อ่ะยังไงผมฝากรบกวนกดไลค์กดแชร์กด sub ไว้ด้วยนะครับ deck ต่อไปจะเป็น deck อะไรโปรดติดตามไว้ได้เลยครับสวัสดีครับ